ต้องโค เออ ขอแสงขอแสง
ป้าเสือนะสจรู้เพียงละสจสองตัว
อ๋อโถ
ปล่อยขึ้นมา
โอ้นะครับ
โอ้ย
โอ้โห ที่เป็นนั้น
แค่ขอห้องไอ้
ยายไฟปุยไฟ
ขอแห้งยายบัว
แกะหิมตายเนอะ
ยายบัว
เออยายบัวน่ะนะ
ครับเอาบาดเออมันติดแล้วมันงอ
หรือว่า
สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ มาแล้วครับเนอะวันนี้ลุยสายวังเห็นแล้วนะครับ <laughs> ว่าจะมันลงคายนะครับคายพิเศษของมี FC ถามว่าคายนี่ซื้อที่ไหนวะ ท่านสจ
คนข้าน กาดหลวงครับ
กาดหลวงนะครับ
กาดหลวง
กาดหลวงเจียงไฮ้นี่กะ
ครับผม
โอ้กาดหลวงเจียงไฮ้นี่นะครับเนอะแต่ว่า
ทางอุบุกหลังอุบุก
อ๋อหลังโรงพยาบาลอุบุกแต่ก็ต้องไปเข้าเองแหมนะ
อ๋อพูดมันแน่นอนนะเนาะ
แต่ลงทุนก็ประมาณเสี่ยงประมาณ5,000อ่ะ <laughs> 5,000ยังต่ำนะครับเนาะ
แต่มันคุ้มนะครับ
เออคุ้มแต่
มันจะได้สองผืนสองผืนสองผืนนี่มันต่ำกว่า5 ปีครับ มันหัวมันได้สองผืน
โอ้โหแล้วก็ป้ากันย่างไปหินเนาะ <laughs> เอาเนี่ยลงขาย3 เซนกึ่งเหมือนเดิมนะครับ
น้ำมันปักเลย
ไอ้สาคอน กำลัง แบกโอ้ยโอ้ย
พอได้ก็
เดี๋ยวเอาไปลงกันเลยนะครับ เพื่อกันไปกับสวิลล่าอันนี้อยู่วังเขียวนะครับ
หนัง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  อีกทีก็เป็นร้อนเป็นหางหนึ่งเงี้ย
ฮะ
ซุปเปอร์ปาร์ค เอา
โอ้โห
อยู่แล้ว
เริ่มหันตัวเริ่มหันตัว ไม่เฉพาะปลาซิวปลาสร้อยนะครับ
เตือลูกพี่เอาซูมใช้รถมาตัวนิ่มได้เอามาเฮ้ย
อยู่รถนั่นกะ
จ้ะ สั่งให้พอจะทำแล้วเฮ้ย
ตั้งซูมนะ
ครับเสือเข้าก่อนนะนี่
ทีมงานวังเขียวเขาคนนี้ลุยกันแน่นอนนะครับ
อะไรจะบุกตอนนี้อัน
เราจะเริ่มวางขายกันแล้วนะครับ
ต้องฟังเราต้นต้องฟังไปจ้ะ อะไรเพื่อนกันเนี่ย โอ้โหเขาสาวแป้งเหรอ
ทีมงานเขาก็เริ่มเซแล้ว <laughs> ว่าจะลงน้ำก๊กได้เสียงไปขวดละ
อันนี้เขาออกได้เหรอ
เออเทาะเทาะครับเทาะ เย็น นี่นะครับ ไก่ 3.5 เซน
ยาว
มีเผาหรือมีเป้าเรียบร้อยนะครับ
คุณฟ้องเรียบร้อย
เออครับเป้าต้องหลากไปตัวน้ำเนาะ
ถ้าสนใจก็สร้างได้ครับแต่ต้องโอนสตางค์มาก่อนนะครับชื่อ
<laughs> เข้าเครื่องพร้อมหรอ
ครับ
ความยาวแต่ได้นี่
อ๋อหลายเมตรดู
ฮะ 45 วา
ได้สองผืนนะ
มันก็
45 วา
เกือบ
เข้า10 เมตรนี้
เกือบ 100 เมตรกันเนาะ
มันหัวเนี่ยมันได้สอง
เข้า10 เมตรนะครับเนาะ
เออแม่น
หัวได้สองผืนครับ
โอ้นี่แต่วันนี้น้ำเจียว
180 เมตร
นี่ EP แรกเขานะครับ
อันนี้มัน150ตา
นี่ของแท้นะ
150 ตา
ครับ
ความยาว ความสูงนะเนาะ
ครับอันนี้ของแท้ถ้าทีเดี๋ยวนี้ประมงปะจับนะครับ
150 ตา อ๋อ
มันเป็นอวนครับ
เออ <laughs> เอานะครับ มันต้องมีทีมงานกันสามคนนะครับ แต่เขาเวลาเขาหลากเขาจะปิดไฟเดี๋ยวขออยากปิดไฟก่อนนะครับเขาจะ
ตัวกะ
รอตอนที่ว่าขึ้นบนนะครับ
ขึ้นลูกกะ ขึ้นเพกะ
เราไปตรงนี้เลย
ตอนนี้ยังอยู่ในความมืดหน่อยนะครับ
ล็อกตอนเลย
คนตั้งกลางไอ้ก้อนเพิ่นก็ต้องลากเข้านะครับ ส่วนไอ้ลาดนี่เพิ่นก็ต้องรออยู่ตั้งนอกนะครับ
นี่นะครับ
ติดฝั่ง
นี่ละ
โซนี่ต้องติดฝั่ง
เนี่ยหมดอ่ะ
ความที่
อ๋อโธ่
ก้อนเทศนะ ต้องเทมันถึงติด น้ำ ติด ทรายอย่างเดียว
ให้รอบแรก
เออนี่โอเคเนี่ยโอเค
นี่
เดี๋ยวเขาเอาสร้อยเข้าได้ติ๊กเด้อเข้าสร้อยัเข้าเด้อ
แล้วม นข้ามต่อแล้วกะ
ครับแล้วครับ
อ๋อ
ป่านจะอยู่จนมื้อนี้ครับผม ไปก่อน
เจ้าเขาเก็บบอกเอาขึ้นสูตรผมบอก
ป่าทำได้อะ
แต่เขาจะดึงขึ้นปกเลยอ่ะ
ท่าฮะ
เอ๊ะ
เพราะถ้าเขาอีนี่มันเศร้ามันเป่าหู้น่ะ
หูแหละ
เอ๊ะ
มันเป็นปองนี่หมดแล้ว
จะลากขึ้นเลยกะ
นั่นบอกลากเขาจะลากขึ้นปกเลยครับ
ท่าวะ
โอ้เฮ็ดกันแล้วอ่ะ
มันท่าน่ะมันเคยกำเตือนนะ
โอ้ของเขาเยอะอันหมดละ
ป่าจะวิทย์เขาไปหูอัน
ก็ตอนเขาลากขึ้นนี่น่ะ
นี่จะเป็นอย่างนี้เนี่ยมันหลังเขาเป็นปองมันเนี่ยมันเข้าปองมันนะเก็บ
เอาเก็บเนาะ เอาทีว่า ทีใจว่า
เก็บไปเลย
ลงกันมา
ไม่เชื่อเนี่ย
นี่เขาจะเก็บ
กูขึ้นต้นชวนกูหรือเปล่า
<laughs> แล้วมาเถียงเจ้าของ ไงผมครับเนาะโอ้
นั่นน่ะเดี๋ยวมันเป็นเป้าเท่านั้นแล้ว
มา ครับ
เดี๋ยวพอเราความอยู่ข้างบนเนี่ยครับ
จะเดินดูนะรอบแรกนะครับ EP แรกรอบนี้
น้ำหนักกันนั่นกันนี่
อ๋อธรรมดาเลยพี่เป็นหน้าเป็นตาเยอะแล้วพี่นะ
อ๋อ
ค่อยๆเด้อ ก่อนนั่นละอันเอาแน่งๆเอาขึ้นไปตะฟังอ่ะก็เลยมันจะป่าจะวีดออกป่าจะรอดอันตีอันแน่งกัน
มีแล้วกองใหญ่งามมาแล้ว
ตรงไงมีแล้วดูแปลงหมดแล้ว พอดูพอ
อ๋อผมมาด้วยเนาะ
ดูน้ำหนักนี่ ถ้ามีตอมอย่างคำตัวนี้โอเคเลยนี่สุดยอดเลยนี่
อ๋อโถ
เจอเจอเจอปุ๊บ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 
ได้รุ่นตลอด
นะ
ได้รุ่นตลอด ได้รุ่นตลอดครับ
เอาลงต่ำๆหน่อยก็ได้ลงหน่อย ลงความจะก็อันนั้นก็ไอ้ลากไปนะมันจะมันหมดติดนะตรงนี้
แม่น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 
หมูเนี่ย ถ้าจุดเขาแน่งดีเนี่ยเดี๋ยวดูนั่นนะ
ในเข้าฟ้อง
อ๋อ เป็นปลาสร้อยเนาะ
สวยมากเลยครับ
ปลาซอยนั่นก็มี
โอ้ย
ไปก่อยเด้อความต้องขึ้นมาจอดอยู่ฮะนะ เดี๋ยวนี้หลักลงไปเอา
เดี๋ยวไอ้ลาดขึ้น ปะโถ
ลาดมันไหลลงมาทีเดียวอ่ะ
โอ้
ค่อยๆกับพอโลนี่พอ
พอพอพอ
นานที่หูจักกันก่อน
น้ำนั่งนี่
พอ
พอโล
พอ
ผมชอบบอลให้ก่อนเฮ้ยเรามีเน็ตกันเฮ้ย
ไหล
ว่าจะดอกปุ่นละปุ่นละปุ่นละ
ไป
ฮะ
สองตัวละ
ไหลนี่ไอ้หำที่มู
โอ้จอเอาขึ้นไลฟ์ผมเขาบอก
ตัว
ไม่ที่ผมว่าบอ
ขึ้นไล่ ผ้าก้า
ลองอ
เนี่ยมันเป็นลุกเนี่ย
กับจ้าเป็นรูปพันหน่อยหัน รูปแล้ว
ก่อน
ดูพอโล
เอาอย่างเขาก่อนไหนก่อนเขาลากเปื้อเลยอ่ะ
มันเป็นลุก มันเป็นลุก
เขาลากขึ้นเปื้ออ่ะ เขาต้องเก็บอ่ะ
ดูพอโลพอนะดู
มันเป็นลุกเนี่ย
เป็นรูปเนี่ยดู
เดี๋ยวเก็บคำเดียวอ่ะ
มันออกเฮ้ยมองดู ที่ได้ยัง ตามไปก็อันเอามันหัน
เอาแล้วคนเขาลาก
ไปบุหรี่สีลูกวิวน่ะ
ใส่เก่ง
แล้วเขาลาก
ใช่เฮ้ย
เนี่ยมันบ่หันสดสักตัว
ได้วันนี้ป่ามาก โอ้ดอกคุณ โอ้ผมพ่อเนาะ
ข้อทั้งหมดกาข้อนี้เรื่องตีที่หมดกานี่
ผมลุกยังเขาดูดูโอ้
โอ้ ต้องโค เออ ขอแสงขอแสง
ป้าเสือนะสจลุกเพียบละสจสองตัว
อ๋อโถ
ปล่อยขึ้นมา
พุ่นพุ่นตัว
อ๋อโถ
เนี่ยมันสวง
โอ้สะท้อนใจเย็นนะสะท้อนเด้อ
นี่เขาลูกป่ากัน โอ้นะครับ
โอ้
เสียงโค
นี่น่าจะกลัวแล้ว
ค่อยๆค่อยๆลากขึ้นค่อยๆลากขึ้น
สองตัวแล้ว
โอ้ย
ค่อยๆค่อยๆ
เหี่ย
โอ้ย
ค่อยๆลากขึ้น
ปลาเหี่ยเกาะ
โอ้ดู
ค่อยๆขึ้นเลย ไป
เหี่ยเกาะไปเหี่ยเกาะไปละ
สวย
แต่ผมจะก้อนบนเนาะ
อ๋อโถ
อ๋อนี่สองตัวสองตัวสามตัวสองตัวนี่ตาย มึงเลี้ยวออก ว้าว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  อย่าเท่าหลาดขึ้นนี่นะมันข่าวสดเลยนะ
มันเหี่ยอะไรกูได้เลย
อย่าอ๋อ เฮ้ย
โอ้
ผมมากันมาท่าน
เก็บต่อเนี่ยเก็บต่อ
มัด
อืม
เดี๋ยว
ฮัลโหล
แบ่งทั้งเติงเลย
เก็บปลาน่ะมัดอ่ะ
เขาห้าม
ก่อน
ฮะ
เดี๋ยวแบ่ง
ปลาสร้อย
ทั้งเติงเลยแบ่งทั้งเติง ปุ่นเนาะครับเนาะเนาะ โอ้ยมาปุ่นดู โอ้โหนั่น
อืม
เอาพริกมาใส่กันเลย
นี่แค่รอบแรก
เอาพริกมาใส่
รอบแรกนะครับ
คนเวลาปล่อยมันก็ยันไป
ทำ ตื่นเต้นสักหน่อย อ๋อโถ
เล็กเด้อของเหี่ยก็เนาะ
ไอ้นั่นดิกน้ำแล้วน่ะอยู่บนบกอยู่น่ะ เดี๋ยวไปตีมัน ขแมบขแมบ
น้ำได้ ธรรมดา มันใกล้เคียงของเขานั่นคนนั้นเนี่ย แต่นั่นเขาขุนนี่
<laughs>
สร้อยนั่นนะครับ
อ๋อซอย
สร้อยปลาขาว
โอ้เมื่อเรามันนึก เคยป้านะเกือบป้าไปป่าลังขอเนาะ
เนี่ยไอ้ตรงนี้มันน่าขุด
โอ้สุดยอดเลยครับ
น้ำแดงเหลือนี่แล้วก็เนาะ นี่น้ำคุณได้นะ
นี่แค่ EP แรกนะครับ เดี๋ยวมาสรุปยอดนะครับ ว่าเขาได้นักขนาดไหนนะครับ เพิ่งว่ากระชังพอใส่ไปกันเนาะ
พอได้ครับ
เนี่ยสงสัยได้ใส่ลำเหือ
นั่นแหละเอาไปทอของเนื้อไว้
มันมีอันลูกแข็งอ่ะ
เออมีปอมมันเหรอ
เออใส่ลำเหือมันบ่านี่ดีครับ
อ๋อป้อมพี่มาอยู่ครับ
เออปอมอยู่หันแกนไหน
ฮะ
ต้องใช้น้ำแข็งด้วย
ใส่ลำเหือมันบ่านี่ดี
เออ มันอยู่น้ำแข็งอยู่กองโฟมมั้งกะ
ไว้เอามาไม่ต้องเอามานี่
ผมใจเกลือห้องมาไม่ต้องแกนเลย
เอามาให้ใช้น้ำแข็งไว้ครับ
<laughs> เอามาโกแกนแหละ
แกน
ว้าวสุดยอด
โนโน่แม่งซุปเปอร์ยังตั้งเขียนไม่ไหน
นี่ของแท้ตัวเนาะเขาเจอเนี่ย
แล้วใครนี่ก็เอา
หอมมันได้กี่
ป่าเอาง่ายที่นั่นนะครับนี่นะ
โมเลยนะ
โอ้
แต่บัวหมดหน่อย
เดี๋ยวสรุปยอดนะครับ
จ้ะ
นี่พอไอ้ พอมืออาชีพ
นี่เนาะ ซอยก็ออกหมดเนาะ
อันนี้
ถ้าเป็นไอ้ค่ายที่ว่าแบบว่าที่เป็นนั้นอย่างเหรอ
มันแข็งครับ
สบายนะ
เดี๋ยวซื้อแล้ว
สบายนะนู
เออที่เป็นนั้น
อะไรนะเขาห้องไอ้
ยายไฟปุยไฟ
เขาแห้งใยบัว
แกะหิมตายเนอะ
ใยบัว
เออยายบัวนั่นนะ
ครับเอาบาดเออมันติดแล้วมันงอ
หรือว่าไฟครับสว่างเราแหละ
เออลุงมัน
โอ้สุดยอดสุดยอด
ไอ้อีกาสตอรี่
นับนับนับ
ในพื้นที่ก็ขายอยู่นะครับ
ในหัวนี่
ครับ
ขายเหรอ
ขายครับ
ขายก็
<laughs> ขายใกล้
เอาไว้กินนะกัน เอาไว้กินด้วยกันเนี่ยนะมันเรียกว่าไปหากินด้วยกันนะกันครับผม
อยู่ที่ผมไปขายตังค์
ยอด
เริ่มรุ่มแมลงมาก็
คนสอบอีกอะ
มันสอบมันหุ่มเนาะ
เออ
ถ้าคนหุ่มเยี่ยมได้แล้วนี่นะ
แม่นแม่นแม่น ลงทุนเกือบเกินหมื่นนะครับนี่นะ
ครับผม
เต็มคุ้ม
ถ้าสองผืนมาหมื่นปลายแล้วครับ
โอ้สองผืนหมื่นปลาย
ครับผม
กาช่วยมันแปลง
เนี่ยสุดยอดนะครับ
มันช่วยไปครับผม
กาเข้าแน่เลยกาเข้าแน่เลยบักกัวแต่กากัวกาช่วยนี่
ระยะมันไก่เนาะ โอ้
เข้าแน่นะกะเขาต่างเข้าตั้งยัง
เขาจ้างก็จ้างเพิ่นอ่ะ
จ้างตลอดครับผมนี่
200นะ
ขอบคอบครับผม
มาลุมสกรรมกันอะคุณเอาไปที่ไหน
นี่แค่บอๆครับรอบแรก ทีมงานวังเขียวจัดฮือ
วันนี้เดือนหมื่นแน่นอนแล้วเนาะ
แปลงป่าส้มกันเนาะ
ครับ
ดู
ตรงป่าเดียวเหมาะ
ยอดสุดยอด
เอาไปทำอะไรดี
ไปได้เดียวเนาะ
ครับผม
ถ้ามันยากนะ <laughs> ปลาส้มแปลงห้าได้หมดอะ
กกหัวออกยังไง พอแล้ว
งามแต่หนังอยู่ด้วย
เนาะ ตัวมันใสเนาะ
ครับ
นึกว่าปลาน้ำก๊กนี่ปลาตัวงามนะเนี่ย
ปลาสร้อยครับ เหรอ
ซากหัวเหือเนาะ
เหรอ
ป่าเดี๋ยวมันต้องไปฮะ
นี่ยังมีกับพวกนี่ 4 ขีด 3 ขีด 4 ขีดพวก
มัน
เนาะ
นี้
ต้องไปแปลงตู้ไอ้ ตู้กระจกตากอะ
หืม <laughs>
แมงมันได้กวนเนี่ย
เออ
ก็ชื่อสังเขียวกะ
ก็ยังบ้านทหารนะ
อ่ะโอเคยกคนละรอบแรก
เออ
<laughs> อันนี้เบาๆครับรอบแรกนะครับ
7-8 โลวันนี้
<laughs> 5 โลขึ้นเนาะ
ครับ
หนึ่งอ๋อ
พอมันน้อยก็
แม่10 นะครับ
6 โลไปอ่ะ
อย่างนั้น
6 โลไป
8 10
ว้า
8 โล
เอาละครับเดี๋ยวเจอกัน EP2 <laughs> หมายต่อไปเขาจะลากจุดเดิมเนาะ เขาต้องเปลี่ยนจุดนะครับ
ไปอ่ะ
ก่อนจะไปเขาก็แวะใส่ยาฆ่าเชื้อก่อน
ไฟ
เดี๋ยวไปขึ้นบนเลยครับ
เดี๋ยวต้อง
<laughs> โอเคอ๋อ
ฮะ ไฟวันชุกร์เนี่ย
เออ
มวยมัน
เออ โอ้เถอะครับมีแต่ตัวงามๆ กล้วยเนาะ
โอ้สุดยอดแล้วครับ
ตัว
ปอมนี่มันจะแค่น้อยนะครับ
<laughs> ยังเถียงกันอยู่ว่า5 โลขึ้นหรือว่า6 โลขึ้น <laughs> เออ
ผมว่าน่าจะเกินโลละ
เนาะแล้วขังน้ำไหลไปก่อนนะครับธรรมดาเขาต้อง นอกน้ำแข็งเลยนะครับจะดี
ถ้าทำแข่งกันหม้อครับเอาแข่ง
ครับแต่อันนี้เขา น้ำแข็งมันอยู่ที่รถนะครับผมเดี๋ยวมาตุย โอเคครับเดี๋ยวเจอกัน EP2 นะครับ มันจะได้นักหรือนี่ก็